นี่ นี่คือร่างเทพสงครามในตำนาน ต้องเป็นนิกายอะไรถึงจะมีสิ่งเหล่านี้ได้ เฟนมาจะต้องไม่ตาย เจ้าเป็นคนขโมยแต่ยังกล้าที่จะต่อสู้กับ ฉันไม่สามารถปล่อยเจ้าไปได้ ชีวิตก็เหมือนไฟ ความตายก็เหมือนไฟ นี่มันอะไรกันเนี่ยอ่าฉันอยากกลับบ้าน โจมตีมาจะมีประโยชน์อะไร แค่หลบก็พอ หืมต้องการหลบงั้นหรือ นี่คือเปลวเพลิงสุริยเทพร่างของเจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน ร่างกายถูกควบคุมงั้นหรือ อย่าตกใจไปน้องชาย ข้าคิดว่าเจ้ากับข้าถูกลิขิตให้มาคู่กัน การโจมตีนี้จะถูกบล็อกโดยฉันเพื่อเจ้า เจ้าอ้วนทำอะไรนะ่ะ นี่คือราคาของความเย่อหยิ่งของเจ้า สุดยอดพี่สาว เจ้าอ้วนนี่บุญคุณนี้ฉันจะแก้แค้นให้แทนเจ้าเอง เอ๊ะไม่เป็นอะไร ชิงเผิงนอนหลับ เจ้าอ้วนยังไม่ตายกันหรือ ตายอะไร อาจารย์ข้ากล่าวไว้เจ็บแค่ไหนก็แค่หลับให้สบาย แล้วความเจ็บปวดจะหายไปพร้อมกับความฝัน พี่สาวเปลวไฟเทพของคุณมันหายไป ไม่มันเป็นไปไม่ได้ เขาทำได้อย่างไร ไม่สินี่นี่อาจจะเป็นหนึ่งในเทพเจ้าโบราณ ร่างอรหันต์หลับ ตามตำนานตราบใดที่คุณหลับคุณก็สามารถฝึกฝนได้ ตราบใดที่คุณหลับคุณก็จะอยู่ยงคงกระพันในการป้องกัน เทียบกันแล้วเฟนมาไม่ได้เท่าลมตดเขาเลย <laughs> พวกมันเลือกที่จะเป็นศัตรูกับเรา เตรียมพร้อมให้อาจารย์ของเจ้ามาเก็บศพซะ น่ารำคาญซะจริง เจ้าจะแน่สักแค่ไหนกันเชียวเจ้าไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเราได้ โอ้น้องชายไม่ต้องกังวล ถ้าพวกเขารังแกน้องชายฉันจะช่วยเจ้าเอง ฉันจะกลับบ้านผู้คนเหล่านี้เป็นสัตว์ประหลาด อุปกรณ์แต่ละอย่างดีมาก อาจารย์หนูอยากกลับบ้าน <laughs> ไอ้นี่น่าจะแปดขวบจริงๆนะครับณบ้านพักของเฉินซวน หาอะไรอยู่ทำไมถึงเงียบ อ่าผู้ทรงอำนาจสิ่งนี้ อย่ากลัวไปเลยแม้ว่าทักษะหมากรุกของฉันจะดีกว่า แต่ตราบใดที่คุณสามารถเอาชนะฉันได้ฉันจะยอมทุกอย่าง ตกลง เออนี่เธอชนะ อย่าบอกนะว่าเล่นครั้งแรกนะ เกมนี้ง่ายเกินไปและทักษะของคุณก็แย่เกินไป ผู้ทรงอำนาจขออภัย พวกเขามอบแผนที่สตาร์ฟอร์ให้กับรุ่นน้องของคุณ ฉันอยากขออนุญาตนำมันกลับคืน คุณต้องการสิ่งนั้นเพื่ออะไร ฉันต้องการแผนที่เพื่อช่วยต้าวู ราชวงศ์ต้าวู ครั้งหนึ่งเคยเป็นราชวงศ์ที่รุ่งเรือง แต่น่าเสียดาย เวลาผ่านไปหนึ่งแสนปี และตอนนี้ต้าวูถูกลดขนาดให้เป็นเพียงประเทศเล็กๆ ต้าโจวซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือในขณะนี้ ต้องการผนวกต้าวูเมื่อใดก็ได้ เพราะอาณาจักรของฉันถูกก่อตั้งขึ้นโดยการสนับสนุนของต้าวูในตอนนั้น ดังนั้นฉันจึงต้องการแผนที่เพื่อให้ได้รับพลังที่สืบทอดกันมาจากเอลด้า แล้วไปช่วยต้าวู
ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ค้นพบเบาะแส ภารกิจที่ห้าเปิดแล้ว เป้าหมายช่วยลูกหลานของต้าวู เงื่อนไข host ไม่สามารถช่วยได้โดยตรง รางวัล สนามรบแบบใช้แล้วทิ้ง
กลายเป็นว่าต้าวูเป็นลูกหลานของฉัน ต้าโจกล้าโจมตีคนของฉันจริงหรือ ดังนั้นฉันขอแผนที่คืนได้ไหม ฉันจะไม่ให้แผนที่นี้แก่คุณ คุณเพิ่งบอกว่าถ้าฉันชนะคุณ คุณจะยอมทุกอย่างไม่ใช่หรอ เสี่ยวเหมิน เฉินซวน เข้าเฝ้าราชาแห่งอาณาจักรฮาวเย่ ตอนนี้เสี่ยวเหมินบูชาคุณในฐานะราชา คุณสามารถใช้ฉันได้เท่าที่คุณต้องการ คุณกำลังทำอะไร ฉันเป็นราชาของคุณได้อย่างไร โปรดลุกขึ้น ไม่ฟาบาท แทนที่พระองค์จะได้รับมรดกเพื่อปกป้องต้าวู ให้ฉันเป็นกำลังให้คุณดีกว่า คงจะดีไม่น้อยหากส่งข้าไปคุ้มกันต้าวู ผู้ทรงอำนาจคุณหมายถึงอะไรเหรอ ไม่มีอะไรฟาบาท ต้าวูถูกสร้างขึ้นโดยฉันเมื่อหนึ่งแสนปีที่แล้ว ฉันแค่ต้องการปกป้องลูกหลานของฉัน อะไรกัน ตำนานเล่าว่ามีบรรพบุรุษก่อตั้งราชวงศ์ต้าวูเมื่อหนึ่งแสนปีที่แล้ว เป็นไปได้ไหมว่าที่คุณ ใช่ จักรพรรดิซวนเทียนคือข้า โปรดพาฉันไปที่ต้าวูที่คุณคิดถึงเถอะ นี่คือโลกที่ผู้แข็งแกร่งเหยียบย่ำผู้อ่อนแอ มนุษย์ที่มีคุณสมบัติการบ่มเพาะสามารถก่อตั้งนิกายหรือสำนักการบ่มเพาะได้ เมื่อคุณประสบความสำเร็จในการฝึกฝน คุณจะสามารถเอาชนะคนทั่วไปได้ แล้วมนุษย์จะอยู่รอดในโลกนี้ได้อย่างไร นั่นคือการพึ่งพาราชวงศ์ แม้ว่าราชวงศ์จะเป็นมนุษย์ทั้งหมด แต่ก็มีพลังที่จะทำให้ผู้ฝึกตนสั่นสะท้าน พลังสายเลือดมังกร พลังของสายเลือดมังกรสามารถควบคุมได้โดยสายเลือดของจักรพรรดิมนุษย์เท่านั้น มีกองกำลังที่เข่นฆ่าผู้คนในราชวงศ์ แต่สุดท้ายกองกำลังนั้นก็ถูกสังหารโดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์เพียงผู้เดียว ดังนั้นไม่ว่าผู้ฝึกฝนจะแข็งแกร่งเพียงใด เขาก็ไม่สามารถต้านทานพลังของสายเลือดมังกรของจักรพรรดิได้ ราชวงศ์ต้าวู ตอนนี้ทุกประเทศได้ส่งมอบพลังสายเลือดมังกรให้ต้าโจแล้ว ฮึฮึฮึ องค์หญิงว่านซิงของฉัน ราชวงศ์คนสุดท้ายของราชวงศ์ต้าวู องค์หญิงอู่ว่านซิงอายุเจ็ดขวบ จงใช้พลังสายเลือดมังกรซะ และถ้าเจ้าไม่ยอมใช้มันข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าหญิงท่านใช้พลังสายเลือดมังกรไม่ได้ หากนำพลังสายเลือดมังกรออกมา ต้าโจจะควบคุมต้าวู คุณก็จะตายด้วย ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าเจ้าสองคนนี้ต้องการตายเพื่อคุณ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็ออกมาแล้ว องค์หญิงไม่นะ หากดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ข้าด้วย ไว้เจอกันตอนหน้า